สวัสดีครับจากร้าน Varith Audio and Access นะครับ Volvo S80 นะครับ ประมาณปี 13-14 นะครับ คันนี้ทำ interface กล้องหลังนะครับ ก็คือเพิ่มฟังก์ชันกล้องหลังไปนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ อันนี้ก็จะเป็นภาพกล้องหลังแล้วนะครับ แต่บอกก่อนนะครับ กล้องตัวนี้เป็นทางลูกค้าเอามาให้ติดตั้งเองนะครับ กล้องจะไม่ได้เรื่องตรงที่ว่าภาพ wide screen นะครับ มันมุมองศามันต่ำนะครับ ก็คือได้แค่ประมาณ 140 องศานะครับ จะสังเกตตรงนี้แคบมาก กันชนนี่เหลืออีกเยอะเลยนะครับ ที่มองไม่เห็น แล้วก็ ความสูง มุมมันแคบเห็นไหมครับ มองได้แค่ สุดถนนจริงๆ ตรงนู้นเนี่ยจะมองไปจนเห็นบ้านคนเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่กล้องตัวนี้ ครับ กล้องตรงรุ่นผมจึงไม่แนะนำให้สั่งกันมานะครับ ไม่ work โอเคครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Estate นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ 0823434332 ขอบคุณมากครับผม